สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ ได้ หมูกระเทียม นั่นแหละ หมูกระเทียม
อาหารจานโปรด
อาหารจานโปรด มาครับพี่น้องมา อาหารจานโปรด หมูกระเทียม แซ่บอาหารพวกนี้
กินบ่เบื่อเด้อ
กินบ่เบื่อ หมูก็นุ่ม อือฮึ
บ่ฮ้อนบ่เจ้า อดเอาเด้อ
บ่
เจ้าบ่นั่งทางพุ้น ข้อยจนได้เงินมา มื้อนี้ยายอ้วนก็สิเฮ็ด เขาสิมาเฮ็ดบ่ายโมง
บ่
มาเฮ็ดเอาละแม่ นางจีสิมาเฮ็ด ยายหมาน
อืม
เฮาก็ต้อง แต่ว่าเฮาก็ได้ 600 เด้ เขาคิดค่าน้ำมันกับค่าเขาเฮ็ดนะ
อืม
ก็ดีกว่าเฮาบ่ได้เงินตั๊ว ก็สแกนมื้อนี้เนาะ เฮาลงไปสแกนในมุกมื้ออื่นก็เงินเข้านะ มันเป็นเงินดอลลาร์
อืม
สกุลเงินดอล แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเป็นดอลลาร์ สกุลเงินเขา เงินมันหลาย เอาไปแจกจ่ายประชาชน
คือดีแท้
เงินนี้ไม่มีอันเอาคืน ได้สามร้อย เอาแล้วไปข้างนอกเหรอ
เออ มันสองเขา เอาคันนี้มันบ่มีเฮ็ดนี่ นั่งอยู่ข้างล่าง เอายาไปถาม
อันนี้เฮ็ดนางหยุ่งเนี่ยหั่นเนี่ยบ่ได้บ่ แต่เก่าคือหลายจะเอาเป็นกระสอบเขาเจ้ามาเอา เออ ก็ถามเบิ่ง เฮาก็บ่จักเนาะ
เขาบ่หลาย
แต่ว่าอันนี้น่ะเฮือนยายเพ็ญน่ะนวลหลาย ข้าวนี่
สามหน่วยนี่ก็เป็นได ไปดีบ่
ไว้นี่ก็ได้ อีอ้วนว่าคือบ่ไปเฮ็ดพุ่นเป็นหยัง แล้วแต่สู อันนั้นใดก็ได้
มัน
กว้างเนาะ
บ่เฮ็ดหยังให้
เอาสิบอก เอาไว้ทางนอกนี่ก็ได้ มา
มาทา ปูทานบ่หลาย
อาศัยทานมาจู
อืม
เป็นตาแซ่บแท้
อืม
มื้อเช้า
ข้าวเช้า
มีแห่งพวกสำบาย หาเฮ็ดช่วยกันบายมาก
แสดงว่าอสมนำกันน่ะเขาฮู้แสดงว่ากูบ่เห็นยายอันนี้มาเนี่ยไทบ้านตะเดดนี่สิมื้อละ4,000โจ้ว่าเขาไทบ้านตะเดด เขาเอา ตอนนี้ก็แม่นนี่
เอาผู้เดียวน่ะ4,000
ก็คนเดียวมันนี่แหละโอ้ยก็สิเอาหลายหลายคนหมายถึงว่าหลายเจ้าแต่ว่ามันผู้เดียวน่ะรวมแล้วเดือนมื้อหนึ่งน่ะมื้อละ4,000มันสิบ่ตายบ่
มีหยัง
เขาจะเอารายวันมื้อละ4,000ว่าซั่นนี้เจ้าว่า
ไผ ไผเอา14,000
ทางบ้านตากแดดจักไปแล้วบ่จักเขาเจ้าเว้ากัน
ยืมให้ข้อยแหน่
ฮะ
ได้ฮอดมื้อ4,000พู้น
อือจักเขาเอามาเฮ็ดหยังวะ
แต้มมันบ่มีไผเอาบ่กกจิกแต้ม
ฮะ
กกจิกกูน่ะ
มันสิขายกกจิกเว้าแนวนี้นะแหมไผบ่มีไผเอาดอกข้อยว่า
ขายกกจิก
บ่
แล้วจะมันหูจักหมู่
บ่จักล่ะ
ตอนนั้นน่ะนั่นผัวอันยายเล่น่ะเนามาเฮ็ดเรือน
คือว่า กระเป๋าอันแดงอันนี้ว่าจั่งใดคืออีก
จิกบ่
เออ
เออ
ถามเบิ่งน่ะ
เป้าใด เป้าใด
เป้าใด
จักอยู่ดอกหน้าเรา
มีเป้าเดียว
จักเราอยู่หาบ่เห็นเราจะเสือ
อ๋อ
ช่วงหนึงว่าช่วงที่ข้อยตัดอยู่หั่นเราว่าเขาเจ้าเว้าดอกว่าเราอยากได้
อืม
อันนี้ไม่ซื้อได้แต้มเลย
ว่าเราหาซื้อ ฮะ
ไม่ซื้ออันนี้น่ะทับอยู่สองกกน่ะบ่ซื้อ
มึงก็ถาม
ซื้อไปเฮ็ดแนวใด
บ่มึงก็ถามเขาก็ได้
บ่ถาม
บอกเขาว่า
แม่นก็ถามมันหูจักคนนี่นะ
ไม่ปูนั่นซื้อนั่นนี่
บ่มีมีแต่ไม้จิก เพื่อนหน้าเฮา
หน้า
ไม่จิกนี่มันบ่อึด
หน้าเฮาอะมัน
เยี่ยมครับน้อง
หน้าเฮามันโกนเห็นบ่
บ่ก็คนบ่ดอนแหละ
เออ
บ่หูจักหมู่บ่ถาม